ทิตย์ที่ 18 มิถุนายนนะครับที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในรายการศึกรวมพลคนรักจ่ายุทธนะครับคู่มวย 12 คู่เลยทีเดียวครับคุณแจ๊ด
ติดตามนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ก็ช่วยกันครับ รายได้ก็ มอบให้กับจ่ายุทธกองสืบนะครับนำไปรักษาตัวครับ มวยอยู่ในเวลานี้ครับจ่ายุทธก็ต้องบอกว่าเป็นคนวงการมวยคนหนึ่งนะครับซึ่งที่ผ่านมาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ วงการมวยมามากมายครับเอาละครับบนเวทียกที่3หมัด 1-2 มาทางด้านของเพชรพายุ ครึ่งทางแล้วนะครับ เชื่อว่ายกนี้เกมน่าจะเปิดแล้วครับใส่กันแล้วครับบนเวทีเข้าขวาเสียบแล้วคาไว้ครับทางด้านของพฤหัสเล็กพี่พิเชษ
โอ้โหนี่ครับ ไฟแลบเลยครับ ซ้ายอยู่ที่เพชรพายุไปซ้ายต่อยซ้ายฟันศอกซ้ายแหมโอ้โหลูกนี้แข้งซ้ายครับของพฤหัสเล็กแก้ดีครับ ไม่ใช่มีในอย่างเดียววันนี้เข้าในฟัดมัดตี อาศัยความแข็งแรงครับ แหมแข็งแรงเหลือเกินครับพฤหัสเล็กวันนี้ ไม่เปิดช่องไฟให้เพชรพายุเลยนะครับ พยายามจะบังไว้โอ้ยโดนศอกซ้าย อ่ะไล่แขน
แม่จังหวะเหลี่ยมของเพื่อนเล็กนะครับดูครับจังหวะโต้แต่ว่าวงในนะครับเพชรพายุโอ้โหลูกเสียบนะครับเนี่ยแหละครับเข่ายัดไส้ ดักแทงเข้าไปนะครับทีมงานผู้กำกับวันนี้มากันเต็มมุมเลยทีเดียว
นั่นแหละครับอุ้ยเนี่ยครับ ต้องบอกว่าเนี่ยครับการอย่าตกนะครับทางด้านของพฤหัสเล็ก ไฟที่ผ่านมาที่อ้อมน้อยก็ จบที่ยกเนี่ยครับ จบที่ยกที่3ครับแต่ว่าวันนี้มากลับมาที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองศอกซ้ายเนี่ยครับ ติดบล็อกติดการแล้วครับแต่ว่าวงในเอาละครับล็อกแล้วก็เด้งตีด้วยเข่าขวาทางด้านของพฤหัสเล็ก ดาวรุ่งจากแดนสตอครับภาคใต้ ต่อยให้รู้จักไปเลยครับ ต่อยให้รู้จักไปเลยแข้งซ้ายมาติดบังหมัดซ้ายล้วงท้องตัดลำตัวเอาละครับทางด้านของเพชรพายุค่อนข้างที่จะหลากหลายพี่พิเชษ
นั่นแหละครับ ดูจังหวะในครับอ้าว กรรมการแยกออกมาครับอรุชารามันทองอูออกมาเล่นนอก ขยับมาลาแข้งซ้ายโดนขวาก่อนครับกำแพงหน้าไม่สนครับซ้ายต่อยซ้ายโดนครับขวาต่อยซ้ายเข้าหน้าฟันศอก เด้งมาพระหัตถ์เล็กกดด้วยขวามาแข็งแรงครับ ยังแข็งแรงอยู่ครับพระหัตถ์เล็ก กรรมการแยกออกมาครับด้านล่างแม่ดูครับทีมเชียร์ครับบอกซ้าย ฟันศอกซ้ายซ้ายมาฟันศอกซ้ายอ้าวล็อกมาตีขึ้นได้ไม่ขึ้นครับ โอ้เข้มข้นดีเหลือเกินครับนี่ครับบรรยากาศที่มุมครับทั้งสองฝ่าย
แม่เกมเชียร์นี่โอ้โหลูกดักนะครับเพื่อนเล็ก แม่ดักต่อใต้น้ำมาแบบตรงๆนะครับล็อกตีโหโดนตีทีครับ เดี๋ยวเราติดตามชมครับว่าแม่ตอนนี้แฟนๆที่ร่วมลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันครับที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนุกตื่นเต้นครับเอาแข้งซ้าย หมดยกที่3ครับ
โอ้
จากเสียนง นายาปักนงบางไทรนะครับมาบอกว่าซ้ายผ่านตลอดซ้ายไฟเขียวทำได้หรือเปล่า100,000
นงบางไทร มาแล้วครับเอาอีกคนหนึ่งบอกว่าแม่ ของผมยังไม่มีอาชีพครับแต่ว่าตีระเบิดครับขวางแล้วตีขวางแล้วแทง เพชรพายุไปจากกำแพงหน้าไว้ กรรมการดึงออกมา เล่นกันใหม่ครับใส่เต็มซ้ายโดนหมัดศอกมาปากหลัก ยัดเข่าได้ไหม ยิงหมัดซ้ายก่อนพลิกไว้ก่อนออกมาเล่นนอกครับแต่ว่าฝ่ายน้ำเงิน หาดเล็กพยายามจะคีบในตีแข็งแรงเด้งขวาเด้งซ้ายโอ้ย เข้าวงในนี่ไม่ชัดเจนครับจากด้านของพระเล็กแต่วงนอกต้องระวังครับศอกซ้ายมาอีกทีหนึ่ง โอ้โหนี่ครับ ไฟแลบแป๊บๆก็ตอนนี้เพชรพายุเพชรพายุพระหัตถ์เล็กต้อยท้องแทงขาขวาบ้าแม่ตอนนี้ เสียงอึกทึกคึกโครมครับในสนามมวยทอครับคุณแจ๊ดครับ
นั่นแหละครับตื่นเต้นเร้าใจจริงๆครับบนเวทีใส่ได้ใส่ไปนะครับ ส่งคุณค่าครับกติกานี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับมวยไทย5ยกแล้วครับศอกซ้ายเสียงเฮยังอยู่ประตูสวรรค์ยังไม่ปิดเข่าซ้ายเสียบเข้าไปซ้ายทั้งแถบครับ ทางด้านของเพชรพายุ อัดฉีดล่อตาล่อใจนี่100,000 บาทด้วยกันนะครับตัวเลข6หลักไม่ใช่น้อยๆเลยครับ นำไปเป็นทุนการศึกษานำไปดูแลครอบครัวแล้วครับ ตามต่อครับน่าสนใจจบแบบไหนแข้งซ้ายมาคืนด้วยขวาหมัดซ้ายครับ น้ำกระจายแล้วครับเสียวไส้ครับต้องบอกว่าเสียวไส้เลยครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับบิดหักเททิ้งลงไป
โอ้โห
แม่ต้องบอกว่ามาถึงตรงนี้ยังหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับ
นอกกับในนอกกับในใส่กันมันหยดตี ในอยู่ที่น้ำเงินครับพรานเล็ก นอกอยู่ที่พายุ กรรมการอรุชาดึงออกมา อีก1 นาทีครับช่วงท้ายปลายยกสี่ถีบซ้ายไว้ซ้ายมาซ้ายมาไม่ได้เอาศอกเด้งขาขวาโอ้โหนี่ครับ แม่ลูกคมเขาเชื่อครับพรานเล็ก
แม่จังหวะห่มเข้าไปตีนะครับ
ลูกเก่งของเขาเลยครับ
พลาดเล็กเอาลูกทีมครับโอ้ย
โอ้ ย
มาโดนทีมดอกนี้นะครับจุดเปลี่ยนเกมหรือเปล่านะครับคุณเจษ
น่าสนใจครับ น่าสนใจครับแต่บอกว่ามาถึงตรงนี้ครับ185ตลบไปแล้วครับต้นยกกลางยกเอาละครับดูช่วงปลายยกครับกับเวลาที่เหลืออยู่โอ้โห เร่งขึ้นมาแรงขึ้นมาครับทางด้านของเพชรพายุ สุดๆไปเลยครับเปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะเคยชกกันมาแล้ว2 ครั้งนะครับไฟที่3ก็ยังสนุกครับอ้าวดูครับ ทางด้านของเพชรพายุขยับเดินแข้งซ้ายเกี่ยวได้โอ้ยเจอศอกซ้ายแม่ทำท่าจะสายย่อเลยครับ
โอ้ยตอนนี้สถานการณ์ในสนามนั้นต้องบอกเลยครับว่าวุ่นวายครับ วุ่นวายจริงๆครับศอกซ้ายครับศอกมาครับตอนล่างโอ้โห ลูกนี้เตะกวาดล่างครับ เพชรพายุ แม่แทงเข่าขวาหนึ่งทีเอาแล้วครับตอนนี้โมเมนตัมเริ่มโอ้โหดอกสุดท้าย โอ้โห
ก่อนชมยกนี้นะครับจ่าแปะแสงมรกตขอเรียนเชิญนะครับนักเรียนนายสิบฐานบกรุ่นที่5พ.ศ. 2515 กองร้อยที่ 1 พร้อมครอบครัวครับพบปะสังสรรค์ในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ครับที่โรงแรมวินเซอร์ปาร์คอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ
อีก3 นาทีครับยกสุดท้าย พระเล็กกลับมาเป็นฝ่ายไล่เลยนะครับ แม่ช่วงท้ายปลายยก4โดนเยอะครับ โดนถีบล้มหงายท้องครับแล้วก็โดนหักคาเชือก หวดตามก็อีกทีหนึ่งโอ้โห แทบจะจบข่าวนะครับแต่ว่าเวลายังมีอีก2 นาทีกำปั้นครับ เพชรไผ่พระเล็กมามัดต่อยท้องต่อยหน้า พลิกเกมได้ไหมมาอ้าวโอ้โหนี่อะไรกันนี่ครับคุณเบกกี้
แม่
อะไรกันนี่
ต้องบอกท่านผู้ชมครับหน้านี้ไม่มีอยู่จริงนะครับแม่หน้านี้ไม่มีอยู่จริงครับไอ้หน้าพริกเผ็ดๆขนาดนี้โอ้โหมันจะมีจริงไหม พระหัตถ์เล็กครับลุยแล้วครับในช่วงนาทีสุดท้ายนี่นะครับต่อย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 โอ้โห
นั่นแหละครับไม่มีอะไรแน่นอนก่อนการชูมือครับทุกอย่างยังเป็นไปได้นะครับ
โอ้
ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับเสียงเฮยังกระหึ่มอยู่นะครับในสนามเอาแข้งซ้ายหมัดซ้ายมา พฤหัสเล็ก นั่นแหละครับไพ่สองใบสุดท้ายหมัดใส่เข้าไปเข้าขวาเสียบเข้าไปโอ้โห เราใจสุดๆเลยครับ
นี่ครับเปิดรายการวันนี้ไม่ผิดหวังครับคะแนนเอาไปเลยครับคะแนนไปเลยเต็ม10เต็ม10ซ้ายซ้ายมาต่อยท้องต่อยหน้าเอา อีกเครื่องนึงลงไหมไม่ลงไม่ลงไม่ลง อีกครึ่งยกครับ เพชรพายุจะคุมสถานการณ์อยู่หรือเปล่านะครับ ออกมาต้นยกสุดท้ายนี่พันเล็กมาโอ้โหเตะซ้ายครับสยบเสียงเชียร์ เริ่มจะผ่อนแล้วครับพลาเล็กเริ่มจะโดนถีบจุกเป็นไงครับอ่ะอีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งต่อยท้อง ต่อย พวักแหมโอ้โหลูกนี้ขวางดีครับแต่ว่าตีไม่ขึ้นครับ
มาจังหวะยกไม่ขึ้นแล้วนะครับยกขาเพื่อนเล็ก ขวางสวยนะครับลูกดันหน้าต่อยแล้วครับมาแขนเริ่มล้าแล้วฟันศอกที่ฟันศอกที่เอาว่าหล่นไหมหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นเอ้าไม่หล่นยังก่อได้อยู่แม่ยังมีฮึดสุดท้ายฮึดสุดท้ายที่เอาก๊อกสามก๊อกสี่เขย่าถัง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 
โอ้โหเชื่อว่าน่าจะต้องลุ้นกันจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วครับ ถึงนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับเอาหมัดขวาใส่เข้าไป มาอีกแล้วครับก๊อกไหนครับทางด้านของพระหัตถ์เล็ก หัวใจจะวายครับ หัวใจจะวายเลยครับอ้าวกับเวลาที่เหลืออยู่ครับ ดูนะครับเพชรพายุเอาละครับแข้งซ้ายขวาคอล็อกแขนเอาไว้ครับ
หัก ไม่ลงครับคุณแชทแม่ลูกนี้ถ้าหักลงนะเป็นเรื่องเลยนะถ้าลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ก็เพลาลงไปแล้วครับ เชียร์ข้างไหนใจจะวายครับ
ในช่วงท้ายเกมนะครับแม่ก็ต้องขอบคุณนะครับหัวหน้าคณะทั้งสองท่านนะครับทั้งสองค่ายเลยทีเดียวมาธนากรขันทองแล้วก็ชูมือให้ทางด้านของฝ่ายแดงครับเพชรพายุศิษย์เจ้ฑูรย์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับพร้อมกับรับรางวัลอัดฉีดไป 100,000 นะครับ